คนที่มีจิตใจลุ่มลึก ช่างคิด มีน้ำใจ คิดต่างจากคนทั่วไป ย่อมมีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จ อย่าปล่อยผ่านพอดแคสต์นี้ค่ะ มีเทคนิคลับสำคัญมาบอก ต้องฟังค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strong Step Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ สมัยนี้เป็นแค่คนรวยอย่างเดียวคงไม่พอ ต้องเป็นคนมั่งคั่งที่น่าคบด้วยถึงจะดี ต้องเป็นคนเก่งและรู้จักการวางตัวในสังคม ถ้าวางแผนอยากจะรวยจริง ก็ต้องเริ่มทำตามวิธีคิดของเหล่าคนร่ำรวยดูแล้วล่ะ เริ่มที่คนธรรมดาไม่สามารถเป็นคนมั่งมีได้หากขาดวินัย ความสม่ำเสมอ ความพยายามอย่างมุ่งมั่น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคนคนหนึ่งจะไม่มีเกิดขึ้นเหมือนกันในชีวิตของคนอีกคนได้หรอก คุณรู้อยู่แก่ใจว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง พยายามมากน้อยแค่ไหนอยู่ ใช้ความรู้ความสามารถที่มีจัดการเรื่องราวในชีวิตในแบบรอบคอบ ค่อยๆประคองเรือชีวิตให้ข้ามผ่านนาวาชีวิตไปอย่างช้าๆ แต่แน่วแน่ในเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ง่ายๆแค่นี้ล่ะ คุณก็สำเร็จได้ไม่ยากเย็นอะไร เอาว่ามาดูกันว่ามีอะไรที่จะช่วยคุณให้ขยับเข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตได้อีกนิด ตามแนวทางของเศรษฐีทั้งหลาย มาค่ะ จะเล่าให้ฟัง ข้อ 1 ไม่ดูถูกคนอื่น มีความเข้าใจผู้อื่นสูงมาก คนที่เคยผ่านความลำบากต่อสู้มามาก เขาจะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดี เข้าใจถึงช่วงเวลาก่อนจะประสบความสำเร็จของคนอื่น ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก และก็ท้าทายความอดทนของคนที่กำลังเดินอยู่ช่วงเวลานั้นเป็นอย่างมาก มันทั้งเหนื่อยทั้งล้า ทั้งกังวล และไม่มีเงินทองใช้จ่ายพอเพียง เป็นช่วงเวลาที่ผู้มีอันจะกินทั้งหลายต้องผ่านกันมาทั้งนั้น ความไม่แน่นอน ความเสี่ยง ความผิดหวัง เป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างประเดประดังโถมเข้ามาแบบเต็มกลืน แต่ถ้าผ่านไปได้ เขารู้ว่าทุกคนจะแกร่งขึ้น จะมีประสบการณ์มากขึ้น เขาจึงเข้าใจทุกคนได้ดี และไม่เคยคิดดูถูกใครทั้งนั้น ข้อ 2 ไม่โทษคนอื่นหากเกิดความล้มเหลว เพราะความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นได้เพียงชั่วข้ามคืน ความอดทนขั้นกว่าหรือขั้นสุดคือสิ่งที่คุณต้องมี และต้องใช้มันมากจนไม่อยากจะเชื่อ มันเหมือนโชคชะตาฟ้าดินส่งปัญหาต่างๆ มาทดสอบความเป็นคนของคนคนหนึ่งจนถึงสุดขีด จนแทบจะเกินรับได้ ที่สำคัญทุกอย่างจะเกิดขึ้นไวมาก จะมีอะไรมาให้คุณตัดสินใจเยอะแยะไปหมด และไม่มีทางที่คุณจะตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องหมดทุกครั้ง ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นบ่อยเกือบๆเท่ากับความพยายามที่คุณใส่ลงไปในทุกเรื่อง ความผิดพลาดเกิดขึ้นเพราะคุณลงมือทำอะไรบางสิ่งลงไป คนไม่ทำอะไรเลยคือคนที่ไม่เคยพลาดอะไรเลยก็จริง แต่พวกเขาจะพลาดเพียงเรื่องเดียวคือการไม่ตัดสินใจลงมือทำอะไรเลย คนมั่งคั่งทั้งหลายเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดี เขาจึงแอ่นอกรับผลลัพธ์ทั้งดีและร้ายนี้ไว้ทั้งหมดด้วยตัวเอง ถึงใจลึกๆจะหวังแต่ผลดีอย่างเดียวก็ตามที เพราะเขาเลือกทุกอย่างเอง เขาจึงต้องรับผลลัพธ์ทุกอย่างเองเช่นกัน ข้อ 3 ให้ความสำคัญเรื่องวินัยสูง ถึงการจะชนะใจคนอื่นหรือใจลูกค้าได้มันจะยากมากแค่ไหน แต่ก็มีอีกเรื่องที่ยากไม่แพ้กันคือชนะใจตนเอง การที่คนคนหนึ่งจะทำสิ่งดีๆได้สำเร็จ มันต้องมาจากความบากบั่นอุตสาหะอย่างถึงที่สุด วินัยในการขยับให้เข้าใกล้เป้าหมายได้ทุกวัน การฝึกฝนตนเองให้ล็อกเป้าหมายเหมือนล็อกเป้าในเครื่องบินรบก็คล้ายๆกันทำทุกวันตรวจเช็คแนวทางการเดินทางทุกวัน อย่าให้หลุดจากหัวข้อใหญ่ใจความสำคัญของชีวิตทุกอย่าง มันมาจากความสม่ำเสมอ มาจากวินัยที่เป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็รู้จัก แต่ไม่สามารถทำได้ทุกคน เฉพาะคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเท่านั้นถึงจะมีความสม่ำเสมอได้ ถึงจะมีความบากบั่นภาคเพียรได้มากพอจนประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ข้อ 4 มีเวลาให้กับความฝันของตัวเอง คนที่มีสติรอบคอบในการวางแผนเท่านั้นถึงจะบรรลุและไปถึงความสำเร็จ ความร่ำรวย ความสมหวัง หรือทุกสิ่งดีๆที่ใฝ่ฝันไว้ เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนแต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือทุกอย่างต้องใช้เวลา ถ้าฝันได้ก็ต้องรอให้เป็น ใจเย็นไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ในเวลาที่ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าพนักงาน ค่าสินค้ามารอจ่อคอหอยอยู่ แต่คุณต้องทำมันให้ได้ ต้องอดทน โยกย้ายถ่ายเทเงินน้อยนิดเท่าที่มี จ่ายโน่นจ่ายนี่ ขยับตัวติดต่อผู้คนเพื่อคุยเรื่องการชำระหนี้ ไม่ได้ไม่จ่าย แต่ขอต่อรอง บางเวลาเรื่องเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการของการเดินทางสู่ความสำเร็จ เป็นส่วนหนึ่งของการรอคอยความสมหวัง อย่าท้ออย่าถอย เพราะถ้าคุณหยุดตอนนี้ตรงครึ่งๆกลางๆ สิ่งที่คุณเริ่มมาทั้งหมดมันจะสูญเปล่า มันจะมาลายหายไปกับความฝันอันแสนเศร้าอีกหนึ่งเรื่องในชีวิตของคุณ รอให้ได้แล้วคุณจะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เอง ข้อ 5 อยากทำให้ดีที่สุดไม่ได้อยากประสบความสำเร็จจนตัวสั่น คนที่ร่ำรวยแล้ว พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันคือชอบความท้าทาย พวกเขาชอบทำงาน งานเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุข ยิ่งพวกเขาสามารถทำทุกอย่างได้อย่างดี อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่พวกเขาพึงพอใจ ความร่ำรวย ชื่อเสียงอะไรต่างๆนานา มันจะตามมาเองเมื่อเขาสร้างเหตุมาดี พวกเขาทราบข้อนี้ดีที่สุด อย่าฝักใฝ่แค่เงิน แค่ทรัพย์สิน แต่ให้เอาใจไปโฟกัสที่สิ่งที่ทำ จงทำให้เต็มที่สุดกำลังและความสามารถ เมื่อคุณทำแล้วและแน่ใจว่าทำดีที่สุดแล้ว เมื่อนั้นคุณจะไม่เสียใจ ไม่เสียดายอะไร ถ้ามันมาถูกทางทุกอย่างดีๆก็จะตามมาเองแบบอัตโนมัตินั่นแหละนะ และนี่ล่ะ เรื่องราวที่มีเสน่ห์น่าเอาเยี่ยงอย่างของเหล่าเศรษฐีที่คุณไม่รู้ พวกเขาสุดแสนจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่ต่างกับเราๆนี่แหละ แต่แค่พวกเขาผ่านการขัดเกลาด้วยประสบการณ์มาอย่างดี ผ่านการฝึกจิตใจให้เข้มแข็งและอดทนมามากกว่าคนอื่นๆ เรื่องราวทุกสุขคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ แค่ปรับใช้ให้ถูกจังหวะ และทุกอย่างก็เป็นไปตามทางที่ควรจะเป็นของมันเองค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าจะให้รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ